เอ้า
แอดเจเดี๋ยวจะพาไปดูรถลิมูซีนอายุกว่าพันปีที่เก็บไว้นานมากเป็นสมบัติของบ้านเราเองนะ เพื่อจะขี่พาไปดูสตูดิโอกาสลองที่เป็นสตูดิโอระดับฮอลลีวูดในการสร้างภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่เรื่องกาสลอง
อืม อืม
จากแดกเดอร์
อ้าวแล้วงั้นรออะไรล่ะไปสิวิ่งดิเฮ้ยวิ่งไปดิวะ
ไปสิมาสิมาสิมา
อ่า เนี่ยเป็นที่ที่แอดน้อยนอนแล้วผีผีเขาเรียกเข้าฝันหา
อ่า
อยู่ตรงนี้โอ้โหคลิปนั้นหลอนมาก
อ่า
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
ไอ้วิ่งดิวิ่งดิเอ้าเฮ้ยแล้วทำไมวิ่งกันเมื่อกี้
อ่ะ ฮะท่านอะไรวิ่งคนเดียวพอ
เอาเปิด
ดู อันนี้อันนี้ต้องไปทำสโลว์
สะบัดที่อ๋อวิ่งแรง
นี
นี่่โอ้โห
ปึ๊บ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 อ่า อ้าวท่าขึ้นรถ
โอ้
เดี๋ยวท่าขึ้นรถเองท่าขึ้นรถอุ้ย
ฮะ อ่า ไม่ต้องขึ้นแล้วเพียวเลยไม่ไม่มีแล้วเพียวเลย
ฮะ ฮะ
อ่ามา
ไม่ท่าขึ้นรถจะให้ท่านสโลว์
ไม่ต้องสโลว์ช้าๆไม่สโลว์ไม่ได้
ก็นี่ไงก็จะขึ้นแล้วนี่ไงเนี่ย
อืม
เออนี่เบาะอเนกประสงค์
ไหนดูดิ
เนี่ย
อืม
ซึ่ง จะต้องมีคนสตาร์ทด้วยนะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นลิมูซีนเนี่ยสตาร์ทเองไม่ได้
อืม
ต้องมีพนักงานสตาร์ทพนักงานสตาร์ทรถด้วย
เอาแล้ว
พนักงานสตาร์ทรถนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
กลัวว่าแว่นท่านจะแตกหรือเปล่า มันจะสะบัดนะชัวร์นะ เอาจัดไป
ชินชิน
ชินๆเลยนะ
นี่ ยังไงเนี่ย
เหยียบขาก่อนพูด
อะไรคาร์ดอันนี้คาร์ด
เอางี้เพื่อความปลอดภัยคุณพ่อขึ้นไม่ได้ข้างบน เพื่อเทรนอีกทีหนึ่ง
ท่านนะออก
เนื่องจากแอดน้อยไม่ได้ขับนานแล้ว
ออกไปจากวิถีรถ
เออ โอ้
เกียร์หนึ่งไปไหน
อืม
ไปนี่ คาร์ดปึ๊บ เร็วนี่ อ่าปล่อยคาร์ดอันนี้คันเร่งไง ว้าว จ้า เอาไปไปไหน อ่าโอเคเกียร์ว่างแล้วไง
อืม
โอเค สุดยอด
อะไรวะ ขับแค่นี้เหรอ ไม่เอาขึ้นไปเลยหรือว่าถึงแล้ว ฮะ
อ๋อ
ไหนเบิ้ลยังไงเบิ้ลยังไงเบิ้ลลองเบิ้ลนี้เบิ้ล
ฮะเบิ้ลไง
เบิ้ล เหยียบขึ้น อ่า โอเค โอ้โห เอาละรู้แล้วแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วนะครับ
ดับยังไงอะ
อ่าดับรถ นะ
ดับยังไงเนี่ย
นี่มา
อันนี้เหรอ โอ้ยไม่ใช่
อืม
โอ้โหเดี๋ยววิธีดับนะ
คือเบาคันเร่งสุด
มาดู
อืม
วิธีดับแค่ลูดเชือกลง
เออ
โอ้สุดยอดเลยอะ
เขาบอกให้เบาเขาบอกให้ลูดพวกไปเร่งสุดใหญ่เลย
เออ
ก็วันนี้ไม่ต้องดับสักทีนะมัวจะไปเร่งเร่งกันเร่งนะครับ
เออ นั่นแหละอ่ะ
โอ้โหลีมูซีนเขา
จากนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูสตูดิโอที่แบบว่าระดับฮอลลีวูดเขาทำกันไป
เดี๋ยวก่อนประวัติยังไม่จบนะฮะ
ฮะ ยังไง
สรุปคันนี้ซื้อมาตั้งแต่ตอนไหนแอดน้อยเกิดหรือยัง
เกิดแล้ว
เกิดแล้วเหรอ
เออ
โอ้รุ่นนี้สามสิบกว่าปี แสดงว่าแอดน้อยอยู่ราวๆยี่สิบกว่าขวบ
จะบ้าเหรอฉันก็อายุห้าสิบทีแต่งั้นน่ะ
อืม
ประมาณประมาณสี่ห้าขวบมั้ง เออ
อืมประมาณสี่ห้าขวบ
เออ
แล้วท่านเนี่ยเขาเคยเคยมาซ้อมขับอะไรบ้างไหมเคย
เคยขับแล้ว
เคยขับแล้ว
ใช่
อ่าไหนเคยขับท่านบอกดิวิธีทำงานมันยังไง
ก็สตาร์ทใช่ไหม
อืม
สตาร์ทแล้วก็เหยียบคลัตช์
อืมเหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบคันเร่งไง
เออ เออ
เออ อันนี้เหยียบเบรก
เคยขับมานานยังตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ ตั้งแต่ อยู่ประถมมั้ง
ตั้งแต่อยู่ประถม
อืม
อืม ตั้งแต่อยู่ประถมเลยเหรอแม่เดี๋ยวมีพื้นที่ไหมวะเนี่ย
ทำไม
มันน่าจะขับออกไปตรงนู้นนะ
โอ้อย่าเลย
เฮ้ยคุณลักกี้กำลังกลัวป่ะเดี๋ยวขอดูเนี่ยมีมีใครมาแอบส่องแล้วขอดูนะ เนี่ยดูดูมันร้องอยู่นะมานี่เร็ว เร็ว
เย้ย มานี่เร็ว ลักกี้จะเป็นแมวที่ไม่ชอบเสียงดังโวยวาย
มาเร็วเร็วเร็ว มา
เออไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ทะเลาะกันไม่มีอะไร
ไหนลองไปอุ้มดิ
เออคุยธรรมดา
ไปลองไปอุ้มดิ
เอาจะพาไปดูฮอลลีวูดนะเนี่ยสตูดิโอนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปดูแมวก่อน ก็คือว่าเรื่องเรื่องคือ แมวเมื่อกี้มันนึกว่าถ้ามีเสียงดังโวยวายนึกว่าคนทะเลาะกันแล้วลักกี้จะคอยห้าม นี่เป็นนิสัยของแมวตัวนี้จะคอยห้ามบางทีมาพันแขนพันขานะฮะเพื่อห้ามนะฮะว่าว่าทุกคนหยุดหยุดหยุดจะเป็นอย่างนี้เขาไม่เข้าใจว่าเรากำลังเล่นกันอยู่นะไปดูนะ อืม
ไม่มีอะไรหรอก
อืมร้อนไหม ร้อนไหมลูก
ไม่ได้ทะเลาะกันหรอกค่ะไม่ได้ทะเลาะกันหรอกค่ะ
อืม โอ้หนึ่ง คือตัวนี้ความจริงมันยังมีเจ้าโชคนะเมื่อก่อนเนาะ
อืม
ลักกี้เอ้ยมานี่เร็วมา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  คือตอนนี้น้องมันอาจจะตื่นนะตื่นผมนะ
<laughs> เพราะหน้าไม่ค่อยหน้าไม่ค่อยหน้าไว้วางใจไง
ไหนอยู่ไหนอยู่ดิ
อืม อ่ะ
มานี่มาเร็ว เร็ว มาเมื่อกี้มา หืม หืม
ไม่เอา
อืม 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 เออ คุณเล่าเรื่องลักกี้แป๊บดิ
ก็ประมาณ
ตอนนั้นมีการโทรทุกวันเลยที่เขาได้ยินเสียงแม่
ประมาณแปดขวบ แปดขวบละแปดปีละ
อืม อืม
แปดปีถ้าเทียบเป็นอายุคนก็ประมาณสี่สิบนะ
อืม
ประมาณสี่สิบ ก็เวลาแม่โทรศัพท์ไปเนี่ย หรือเราวิดีโอคอลคุยกันเนี่ย
อืม
ถ้าได้ยินเสียงเขาก็จะจำได้
อืม
ก็จะวิ่งมาเฟือโทรศัพท์มาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออ มาเฟือโทรศัพท์เอาหูถูโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาจำเสียงเรา
เพราะเมื่อก่อนคลุกคลีอยู่กันทุกวันอยู่นี้
ใช่ อยู่ด้วยกันทุกวัน
อ่า
กลับมาเขาก็จำได้นะหกเดือนอะ
อือฮึ
เออจำได้ให้กอดก่อนแล้วแบบ อุ้มแล้วก็ซบเลย ซบไหล่
อือฮึ
เออ น่ารัก
แล้วตอนที่เจอลักกี้มาหาตอนแรกอ่ะ
รักมาก วันแรกอะเหรอ วันที่แรกที่มานะ
อืมเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานที่กลับเลยอ่ะ
โอ้วันนี้เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเป็นแมวแมวมีเชิง
อ่า
เขาจะไม่แบบวิ่งปื๊ดลงมาอะไรอย่างนี้หรอก ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บแค่ได้ยินเสียงแตรรถนี่เขาก็จะวิ่งออกมาดูละ
อ่า อ่า
วิ่งออกมาตรงลูกกรงบันไดอะ
อ่า
วิ่งออกมาก็จะดูว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอได้ยินเป็นเสียงเราเขาก็จะเริ่มเดินลงมาแล้วก็แวววาวแวววาวแวววาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ทักทาย
อืม
อืม
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นยังมีประวัติอีกเจ้าล่ำ
อันนี้รวย
อ๋อไอ้รวยนะ เจ้ารวยนะเนี่ยเนี่ยก็เฝ้าบ้านนี้เห่ากันลืมล่ำไปหมดเลยไง
อันนี้ไอ้รวย มีไอ้รวยกับไอ้ล่ำ
อืม
อืม
นี่เสียงอะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้อะไรร่วงมั้ง
ไหนไปดูดิไปดูดิไปดูแป๊บนึงเสียงอะไรเสียงอะไร
อ๋อ บันไดร่วง
ฮะ
บันไดล้ม
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเข้าร่มก่อน ก็อันนี้นะ มันกำลังจะครบแปดนาที คุณคิดว่านุ้นมีวิธีเล่าเยอะไหม ถ้าไม่เยอะจะได้เข้าในคลิปเดียวกัน
ใช่ เอาไปเลย
ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่มีนะ
อ่ะ ไป เดี๋ยวพาเล่าเรื่องนี้ หลายท่านเมื่อก่อนจะเคยดูเรื่องกาสลอง เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ น้อย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปเรื่องกาสลองที่คุณเคยเล่นนะ คุณเคยเล่นละครเรื่องกาสลองอะ ให้ทยอยเอาคลิปเนี้ยลงช่องแอดน้อยไปเลยดีกว่า ลงทีละคลิปนะครับ ส่วนเบื้องหลังการถ่ายทำเขาถ่ายอยู่ที่นี่นะฮะ
อ่ะ
ที่คุณจะเห็นผีกาสลองออกมา
และตอนนี้เราจะพาท่านเข้าไปดูสตูดิโอที่เรียกได้ว่าเป็นระดับฮอลลีวูดเลยนะ
อืม อืม
กับการที่ใช้เป็น location ในการแสดงละครสั้นกาสลองที่เป็นที่โด่งดังขึ้นชื่อลือชาของช่องแดกเด้อมากๆเลย
อืม
จะพาเข้าไปดูกันเลย ถ้าใครจำได้นะ
อืม เออนี่นี่
อีพีแรกเลย
นี่นี่
นี่เลย เราจะส่องกล้องจากกอเนี่ยแหละ จากกอแก้วมังกรเนี่ย
เออ เออ
เข้าไปที่ที่เฮือนแม่กาสลอง
นี่เฮือนแม่กาสลองอยู่นู่น
อ่านั่นนั้นคือเฮือนแม่กาสลองเด้
เออ ฮะ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างใน
ที่ ตรงเนี้ยเป็นที่ที่แอดน้อยนอนแล้วผี ผีเขาเรียกเข้าฝันหา
อ่า
อยู่ตรงนี้ โอ้โห
อ่า
คลิปนั้นหลอนมากนะ
เอออันนี้คือทางเดินเข้าไป
เออ
ทางเดินเข้าไปนี่ก็จะมี
อืม
ต้นไม้ อันนี้ไม่ได้จัดฉากมันขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะ
เออ
อืม ขึ้นเองตามธรรมชาติ เดินเข้ามาและนี่ก็คือ เรือนแม่กาสลอง
อืม
อ่า ซึ่งปัจจุบันก็เต็มไปด้วยถุงปุ๋ยนะคะ ยังยังเห็นตะกร้าอะไรเก่าๆอยู่นะ มีตะกร้ามีตะข้องนะ
อืม อืม
นี่แขวนอยู่ประดับประดา มีครกนะ
อืม
แต่สากไม่รู้ไปไหน
อืม อ่ะ มีอีกฉากหนึ่งที่ท่านไปยืนพิงแล้ว มีสีดำออกจากปาก
อ่าใช่มานี่ก่อนดิ
มุมไหนต้นไหน
รีวิวให้ดู
อ่า
อันนี้คือที่รองเตา เขียง ยังมีอยู่นู่นกระชอนยังมีอยู่เลย
อือฮึ
เออ เพราะว่าสตูดิโอนี้มันไม่ได้ถ่ายทำเฉพาะกาสลองไง
อืม
จะเป็นคลิปทำอาหารคลิปอะไรด้วย
อือฮึ
นะและต้นไม้ที่สร้างความสะพรึงก็คือต้นนี้นี่เอง
อืม อืม
อันนี้เขาเรียกว่ากฐินนรงค์
อืม
ต้นกฐินนรงค์
อือฮึ
ฉากที่ยืนคือตรงนี้ แล้วตั้งกล้องตรงนู้น
อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหม
อ่าขั้นท่านไปยืนตรงนู้นสิ
มีตะปูไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี อ่า
อ่า
นี่ ยืนเกาะอย่างนี้
อืม
แล้วหันหน้าไปมองอย่างนี้
เออ
เออ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มแล้วน้ำลายดำ
เอาลองดิลองเปิดปากออกมา
ไหล อ่า
อ่า หันไปงู้นก่อน ตอนกาสลองจะเปิดมา
อืม พึ่ง อืม แล้วก็ยิ้ม เดี๋ยวอะไรเข้าจมูกก็คัน แล้วอันนั้นน้ำลายดำๆก็จะไหลออกมา
อือฮึ
ไหลออกมาอย่างนี้
อืม
อีกาสลองแง่
อืม
เนี่ยแหละ ต้นนี้
อืม
และฉากที่แบบว่ามีการปะทะกันระหว่างอีกาสลองกับสองปีกเนี่ยก็เป็น location อย่างนี้นี่แหละ
อืม
นี่เลย ฉากสุดท้าย อี พี สุดท้ายใช่ไหม
อืม
นี่เลยหม่องนี้ หม่องนี้
อ่า
อืม เป็นหม่องตรงนี้เลย
ที่ผี ที่จะมีผีกระชากผม
ใช่ ผีกระชากขึ้นตรงไหนรู้ไหม
กำลังตีกับผีตรงนี้เลย เออ
นี่ ผีจะโผล่ผีโผล่มุมนี้
อืม
มุมนี้คือมุมที่ผีโผล่
อ๋อ
ผีโผล่แล้วก็ยื่นมือไป
เออ
ยื่นมือไป ซึ่งกาสลองกับสองปีบกำลังนัวกันอยู่ตรงนั้น
อืม
อ่ากำลังนัวโป๊ะปะโป๊ะปะกันอยู่ตรงนั้นอ่า
อืมอืม อืม
เนี่ย แล้วผีอ่ะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ฟึ่มแล้วก็ยื่นมือไป
อืม
แล้วก็ไปจับหัวอีสองปีบชึกอย่างนี้ไง
อืม
อ่า
สักพัก สักพักหนึ่งบอกว่า
หมูกระทะมาครับอีนาย
นี
เอ่อ
คนที่รับบทตะโกนบอกหมูกระทะมาครับ
ก็คือ
อีนายก็คือพ่อของแอดน้อยนั่นเอง
ใช่พ่อนั่นเอง
อ่ะมาเดี๋ยวให้มาดูตรงนี้วิวสวยมากเลยมา มุมวิวนี้ก็เคยทำละครอาหารเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เออเนี่ย อ่ะ
ถ้าเป็นคลิปตกกุ้งนะคือตรงนู้น
ใช่ไหมมันจะมีบ่ออยู่นะ
ไกลออกไปนู่นน่น
อืม
ไกลออกไปนู่นน่นปั่นจักรยานไป
อืม อืม
ตรงนู้น อ่า
แล้วตรงไหนอีก
เนี่ยอันนั้นก็คือไร่อ้อย
อืม
ไร่อ้อยของพ่อ
อืม
แต่ถ้าที่ตรงเห็นเนี่ยคือของน้าของพ่อก็จะติดไปอีกอีกนิดนึง
อือฮึ
อ่า พ่อกับแม่ก็จะติดไปอีกนิดนึง
จะเห็นว่าตรงนู้นเขาเรียกเขาใหญ่นู่นมั้งเนาะ
นะ
เขา เขาถนนเอเชียเนาะ
อันนู้นใช่เขาสายเอเชีย ถนนเอเชียที่ขึ้นไปทางเหนือ
อืม อืม ขึ้นไปทางอุตรดิตถ์อะไรพวกนี้น่ะ
ใช่ใช่ใช่
อุตรดิตถ์เชียงใหม่
ใช่
อ่า เนี่ยเป็นภูเขาเส้นนู้น
เป็นเส้นนู้น
เป็นติดถนนเอเชีย
อ่า
โอ้ก็บ้านแอดน้อยนี่มีภูเขาล้อมรอบเลยนะ
ก็ล้อมรอบ
ก็เขาเรียกว่า
แต่ก็ไม่เชิงว่าใกล้มาก
แต่บรรยากาศถือว่าสุดยอดแหละ อุดมสมบูรณ์
อืม
นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีแค่อาชีพเดียวที่จะทำได้ก็คือทำไร่ทำนาทำนาทำไร่ทำนาปลูกอ้อย
ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้ก็ต้องมาดัดแปลงว่าจะเอาทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยทำยูทูบเบอร์ยังไงกันได้บ้างนะครับ
อ่า
อืม
เนี่ยแหละ คือพื้นที่บริเวณเนี้ยใช้หมดทุกพื้นที่
อืม
ใช้หมดเลย ถ้าเป็นฉากอีที่กังฟูแกงหน่อไม้รู้สึกว่าคลิปหายไปไหนก็ไม่รู้นะ
ใช่เผลอลบว่ะ
เออ นั่นแหละ
อืม
เนี่ยก็จะเป็นฉากเนี้ย
โคตรเด็ดเลยอ่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันมันโคตรอันนั้นเลยอ่ะ มันโคตร
อืม
masterpiece นะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ริวริวริวมีดไปฟืดปักตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
รู้แล้ว อ่า อ่า นี่นี่รอยยังอยู่เลย
ตรงรอยมีดปัก ใช่รอยตรงนี้แหละรอยมีดปักคือตรงนี้
เนี่ยรอยรอยรอย อ่า
อ่า
เอาละ เรารู้ละ เอาเป็นว่าคลิปผลงานทั้งหมดเราไม่อยากให้มันเสียหาย
อืม
เราจะเอาคลิปทั้งหมดนี้ ถ้าไม่ทยอยเอาลงช่องแดกเดอร์ พอรู้ละ เราไปหาใน YouTube ไอ้ Facebook ได้ มันน่าจะอยู่ใน
อ่า
Facebook เราจะทยอยเอามาลง
มันไม่หมดเลยดิ
ถ้าไม่ลงช่องแดกเดอร์ ก็เดี๋ยวลงช่องแอดน้อยให้ดู
อ่า
ทุกคลิปจะสับกันระหว่างการทำคลิปแถวนี้ กับคลิปละครของแอดน้อยนะครับเนาะ
ใช่
ที่เขาเล่นบทกาสะลองและหลายๆฉากเนาะ จะตัดมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะนาน ก็ขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามและรับชม อ่า คอนเทนต์ของช่องแดกเดอร์ของพวกเราทั้งสองคนนะครับเนาะ
อืม
ขอให้ท่านมีกินมีใช้ไม่เจ็บไม่จน มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยเถิดนะครับ สาธุ สาธุ นะโมพุทธายะ สวัสดีครับ
ออกไปยุงลายเยอะ
อย่ามาลานะ แมนเขาก็ซอก อย่ามาลานะ อย่ามาลานะ ซอกอย่ามาใกล้